พี่หมิวกับน้องมุกอยากเห็นกันหรือยัง
อยากเห็นแล้วค่ะ
โอเคนะหลับตาก่อนเดี๋ยวแม่จะเสกมาให้ดูหนึ่งสองสาม
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ พี่มิวค่ะ
มุกค่ะ
แม่เหมียวค่ะ วันนี้เราสามคนจะมาทำอะไรกันคะ
รีวิวสกูชี่
วิว
ตัวใหม่ก็คืออัลปาก้าตัวใหม่นั่นเอง
ตัวใหม่ ค่ะ
พี่หมิวกับน้องมุกอยากเห็นกันหรือยัง
อยากเห็นแล้วค่ะ
โอเคนะหลับตาก่อนเดี๋ยวแม่จะเสกมาให้ดูหนึ่งสองสามปิ้ง
ว้าว เป็นอัลปาก้าตัวใหม่
นี่เลยจะเป็นอัลปาก้าสีฟ้านะคะ สดใสมุ้งมิ้งมากแล้วก็ตัวเป็นไงลูก
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ม
มาก
ใหญ่
ากนะคะ
ใหญ่กว่าสู้สับพี่เมย์อะ
ใช่ มันใหญ่มากเลยนี่นะ เป็นสีฟ้าหน้าตามันก็น่ารักมากนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจด้านหน้ากันค่ะ
ใช่
แพ็กเกจด้านหน้าจะเป็นยังไงคะลูกพี่หมิว
ก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็จะเป็นเหมือนมีสายลุงด้วยตรงนี้
นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่าอูแลมโปนะคะ
อูเหลมโป
ถ้าอ่านไม่ผิดนะ
ใช่จะเป็นชื่อแบรนด์เนาะ
แล้วก็ตรงนี้ ใช่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทอยสวิตตี้นะคะ ด้านล่างก็จะเขียนว่าอัลปาก้าแก๊งซูนะคะนี่
เหมือนเหมือนแพทแพทซูเลยเกม
แต่ตัวนี้มันมีกี่สีอะลูก
จะมีทั้งหมดสามสีมีสีฟ้าชมพูขาว
ใช่ค่ะ แต่เราเลือกกันมาเป็นสีอะไร
ฟ้า
สีฟ้าเพราะว่าถ้าเอาสีขาวมาใช่ไหมมันก็จะกลัวดำนั่นแหละ
ใช่ แล้วกลิ่นมันเป็นยังไงลูกน้องมุกลองดมซิกับพี่หมิว
ใช่ มันเป็น กลิ่นแตงโม
กลิ่นมันออกมาเลยนะคะ อันนี้กลิ่นหอมมากๆเลย
สตรอ สีแดงน่าจะเอ้ยสีชมพูน่าจะเป็นสตรอเบอรี่เนาะ
แม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่กลิ่นมันคล้ายๆออกแตงโมเนาะ
ใช่ พี่หมายนึกว่าบลูเบอร์รี่จริง
น้ำมู ล่ะ ทำไมน้ำมูแล้วทำไมพี่หมิวไม่เลือกสี เออสีชมพู เพราะว่าเรามีตัวเล็กแล้ว
ๆใช
ใช่
สีชมพู
ตัว่เล็กของเราที่ได้มาคราวที่แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ก็เลยอยากได้ตัวนี้เป็นสีฟ้าบ้างเนาะ
ใช่ แล้วพี่หมิวก็ชอบสีฟ้าด้วย
โอเค เราลืมให้เพื่อนๆดูแพ็กเกจด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นรูปบ้าน เป็นเหมือน
แล้วก็จะมีอัลปา
แล้วก็
กับ
ก้าทั้งหมดสามสี
ใช่ค่ะที่พี่หมิวได้บอกไปตะกี้นี้นะคะ นี่นะ แล้วก็จะเป็นคำอธิบายต่างๆนะคะ โอเคนะเดี๋ยวแม่ให้พี่หมิวกับน้องมุกลองแกะให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
ให้น้องมุกแกะฝั่งนี้ให้หมิวแกะฝั่งนี้นี่ได้แล้ว
แกะแล้วก็ชูให้เพื่อนดูเลยค่ะ
โอ้ดูแค่แพ็กเกจก็ใหญ่ตัวสกุชชี่ใหญ่มาก
ใช่นี่
อ่ะจะเอาออกมาให้เลยนะ
อ่าออกมาให้เพื่อนๆดูกัน
หนึ่งเทนหนึ่งเทนหนึ่งเทนเทนหนึ่งเทนหนึ่ง
แทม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 แท มแทมอ้าว
เขา
ว้า
โอ้
เขาใส่รองเท้าเกียร์เลย
ว
ใหญ่เท่าหน้าน้องมุกไหม
คือเท้าติดกันเลยใช่
ไหนเทียบดูสิ
ไม่พี่เปิดด้วยอ่ะ
ใหญ่เท่าหน้าน้องมุกเลย ตัวนี้อะให้พี่หมิวกับน้องมุกลองรีวิวให้เพื่อนได้ดูกันค่ะคร่าวๆดู นะ
และจะมีลายเส้นอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ
อ่าชูค่ะชู นี่นะ
ลายเส้น
พี่หมิว
แล้วก็จะเป็นตัวแบบว่าขนมันก็จะเป็นลายชัดมาก
ใช
น้องมุกนึกว่ามัน่
ใช่ไหม่
นึกว่าแกะเป็นตุ่ม
แกะเป็นตุ่มแล้วก็หน้าของมันก็จะเป็นลูกตาเป็นรูป
เขาเลยเอาหน้าค่ะ
ใช
หัวใจใช่ไหมคะลูกแล้วก็จะมีดอกไม้ตรงนี้นะมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงมากตัวใหญ่มาก
่ แต่พี่หมิวเห็นช่องอื่นเขาบอกว่ามันมีหลายหน้ามากๆเลยนะหน้าตามัน
อ๋อเหรอคะหน้ามันก็จะมีหลายแบบนะ
ใช่ นี่
ที่พี่หมิวบอกมานะคะ นี่แล้วถ้าเกิดเทียบกับหน้าน้องมุกดูสิมันใหญ่เท่ากันเลย
นี่จะบอกอะไรให้ นี่ค่ะเขาจะมีตามหน้าให้
อ๋อนี่ที่น้องมุกช่วยให้เพื่อนๆได้ดูเลย
ใช่ คือแพ็กเกจใหญ่มากเลย
ใช่โอเคนั้นเดี๋ยวแม่จะให้น้องมุกกับพี่หมิวบีบแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆดูก่อนละกันว่ามันนุ่มขนาดไหนอ่ะบีบให้เพื่อนดูเลยค่ะโหแล้วมือน้องมุกก็แบบเล็กมากอะมันก็บีบไม่ค่อยได้อ่ะนี่
โอเคให้เรามุกบีบ แล้วรู้สึกไงน้องมุก
นี่เท่าหัว
รู้สึกยังไงเวลาบีบ มันฟินไหม
ก็ มันหนีไม่ฟินอะเพราะว่ามันมือมันน้องน้องมุกมันใหญ่
มือ มือน้องมุกมันใหญ่ไม่ใช่ค่ะ มือน้องมุกมันเล็ก โอเคนะพี่หมิวบีบโอ้ยแบบว่ามันนุ่ม
อุ้ย
slow มาก
พี่หมิวคิดว่าพี่หมิวมือใหญ่
ใช่อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาบีบบ้างเนาะว่าแบบว่ามัน่จะนุ่มมากก็
ใช
slow มาก
ห้ามจิกนะ
โอเคนี่นะ เดี๋ยวแม่ขอบีบให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆ
อย่างนี้เลย
นี่
รักแม่อยากไหมอุ้ย
มันน่ารักมากเลยเนาะ
ใช่
มุ้งมิ้งมากเลยอะ
คุณแม่น้องมุกเสียดายมากแล้ว คุณแม่จิก
โอเคไหนน้องมุกดมกลิ่น
เดี๋ยวขอดม
หอมไหม
ไม่
หอมนะ แม่ว่าหอมนะ
กินเหมือนแตงโมสดๆ
มันจะคล้ายๆแบบว่ากลิ่นเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีนะที่ว่าสกุชชี่ออกออกมาก็ยังไม่มีกลิ่นนี้เท่าไหร่ใช่ไหม
เหมือนแตงโมจริง ๆ เลยนะ
ใช่
ใช่อ่ะ
บางทีนะน้องมุกอาจจะเอาไปหนุนนอนได้ เอออย่างนี้นะคะ
แม่
อยากตอนนี้กำลังจะง่วงนอน
หลับเลย
โอเคเราก็บีบให้เพื่อนๆดูแบบว่าคร่าวๆแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปให้เพื่อนๆดูแบบใกล้ๆกันเลยไหมคะลูก
เพราะกลิ่นหอมมาก ค่ะ โอเคค่ะ
ไปกันยัง
ไปกันเลย
ไปเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากที่ได้ชมความ slow ของเจ้าอัลปาก้าตัวใหม่ของเราไปแล้วมันก็นุ่ม slow มากๆเลยใช่ไหมคะสองสาว
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจเจ้าตัวอัลปาก้าแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ IG ของร้าน
ลีโอทอย
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้ค่ะแม่จะมาประกาศข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ กิจกรรมเร็วๆนี้ค่ะกับทางร้านลีโอทอยนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมอะไรคะลูก
งาน meeting ยูทูบเบอร์ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมียูทูบเบอร์ช่องดังไปร่วม
เช่น
ไปร่วมกิจกรรมกันก็เช่นช่องอะไรบ้าง
Happy Channel
แล้วก็พี่สแตมแล้วก็อะไรพี่ป้าพาพาแล้วก็
ค่ะแล้วก็พี่
พี่น็อต
พี่น็อตพี่น็อตนี่
พี่นนนี่แล้วก็พี่นัท
แล้วก็ หลายคนมาก
เยอะมากค่ะ
แบงค์
ใช่พี่พันธุ์พี่พิงค์นะคะ
ถ้าบอกไปก็คือไม่หมดนะคะเฟิร์น
ใช่ค่ะเยอะมากนะคะ จะบอกเลยนะ ถ้าเกิดใครว่างๆก็ไปเจอกันได้ในวันที่
คือยี่สิบห้าคือตอนนั้น
25 มิถุนาย
คือตอนนั้นแค่เจอพี่แบงค์กับพี่น็อตนี่คือเจอทุกคนเลยค่ะ
น ใช่ แล้วก็พี่เฟย์พี่เมย์ด้วยนะคะ
คือครั้งที่แล้วไปเจอแต่พี่เมย์แต่ครั้งนี้ไปเจอพี่เฟย์ด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนว่างนะคะ ก็ไปเจอกันได้ในวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็จะได้เจอกับพวกเราด้วยคือช่อง
ค่ะ เบ
เหมียวมุก Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ลมุก Channel
พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่หมิวน้องมุกด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
หลับฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย
อัปปากกา